สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading นี่คือ Soulmate Love Reading อี พี ที่ สิบเจ็ด Random สำหรับทุกท่านที่พบคลิปนี้ Soulmate หมายถึงเนื้อคู่ของคุณนั่นเอง เนื้อคู่ของคุณเขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครนะ คุณจะได้พบเจอเขาที่ไหนยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดู Time Frame กันทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างให้ดูไว้แบบหลวมๆ เพื่อเป็น guideline เท่านั้นนะคะ Facebook Instagram ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะคะ Facebook ข้อความความรักและ Instagram ท่านใดสนใจจะเสริมพลังงานด้วยหินมงคล วัตถุมงคล เครื่องประดับมงคล กดติดตามได้ตามอัธยาศัยค่ะ ผู้อ่านไม่ได้จัดทำเป็นการค้านะ บางชิ้นอาจจะมีจำนวนจำกัดค่ะ ขอบคุณสำหรับกำลังใจ subscribe like share และกระดิ่ง เดี๋ยวเรามาดู Energy หลัก Soulmate ของคุณกันค่ะ ขอทราบ Energy Soulmate หรือเนื้อคู่ของคุณ สำหรับ อี พี นี้สำหรับทุกท่านที่พบคลิปนี้ค่ะ Compromise เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยค่ะ Awakening ว้าว Energy Reconciliation ขึ้นเลยนะ ปิดท้ายด้วย โอเค โซเมทของคุณหนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุไฟเร็วๆนี้นะคะ แบ่งเป็นสองเคสไว้เลยนะคะ กรณีแรกคุณอาจจะได้ข้อความจากใครบางคนที่คุณรอคอยเขาหรือเขารอคอยคุณ เขาอาจจะส่งข้อความกลับมานะคะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายคุณที่ส่งข้อความกลับไป ถ้าคุณเป็นคนผู้ชาย คุณอยากที่จะให้ใครคนนั้นหวนคืนกลับมา เพราะคุณรู้แล้วว่าคุณได้พบเจอรักที่ดีที่สุด หรือเขาคนนั้นรู้แล้วว่าเขาได้พบเจอรักที่ดีที่สุด แต่ไม่มีโอกาสที่จะรักษาเอาไว้หนนี้นะคะ มีเกณฑ์ reconciliation นะคะ ขอโทษนะคะ ถ้าผู้อ่านจะลิ้นพันไปบ้างนะ เนื่องจากปฏิบัติภารกิจเยอะ แต่เน้นๆเหมือนเดิมเรื่องการอ่านขออภัยอีกครั้งนะ เอาละค่ะ Energy ของการ reconciliation เกิดขึ้น compromise เกิดขึ้น คู่ที่รอคอยการหวนคืนกลับมาของคนรัก รอคอยการกลับมาปรับความเข้าใจ จะมีเกณฑ์การกลับมาเริ่มต้นเป็นรักครั้งใหม่ โซเมทบางครั้งมีเกณฑ์การจะต้องเรียนรู้กันก่อนทั้งข้อดีข้อเสีย แล้วถึงจะไปต่อได้ในความสัมพันธ์นะคะ แต่ถ้าคุณไม่มีใครคนนั้นหรือคุณโดนทำร้ายเขาไปมีใครใหม่ นั่นไม่ใช่โซเมทคุณค่ะ เป็นแค่คนเก่าตัดออก และเดี๋ยวมาฟังเคสที่สองคือ คนคนนี้คือคนที่คุณรู้สึกถึง คิดถึง เฝ้าฝันถึง พอเวลาที่คุณเจอคุณก็รู้สึกคุ้นเคยกันมากๆ การสื่อสารระหว่างคุณกับเขามันจะผ่านทางโซเชียลมีเดีย แต่มันจะเต็มไปด้วยการประนีประนอม อ่อนโยน ถนอมน้ำใจ คุณจะได้พบ soulmate ที่เขา kindness คือมีจิตใจดีและเขาก็รักและเมตตาคุณมากๆนะคะสำคัญนะคะ คือความรักถ้ามันมีความใจดีอ่อนโยนและเมตตาต่อคุณ นั่นหมายความว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เขาจะยอมรับยอมรับในข้อเสียของกันและกันได้ ยอมรับในบางสิ่งบางอย่างที่คุณอาจจะเคยดีลกับใครบางคนมาแล้วเขาบอกรับไม่ได้เลยตรงจุดเนี้ยรับไม่ได้ ฉันไม่ทน ฉันไม่อะเธอต้องอย่างนั้นอย่างนี้ แต่คนคนนี้ไม่ยังเป็นอย่างนั้นนะคะ เขาจะพยายามประนีประนอมอย่างที่สุด ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะมีคุณไว้ในชีวิตนะคะ อาจจะมีเรื่องระหองระแหงด้วยการที่จะต้องปรับนิสัย เพราะ energy เหมือนเป็น long distance สำหรับบางท่าน แต่บอกเลยว่าแม้ว่าจะต่างกันขนาดไหน เขาจะพยายามเข้าใกล้คุณให้มากที่สุด ทำความสัมพันธ์ให้เป็นจริงมากที่สุด เรียนรู้วัฒนธรรม เรียนรู้ความต่างให้มากที่สุด เพื่อที่ คุณทั้งคู่จะได้เป็นคู่รักที่สมบูรณ์แบบนะเปิดตัวด้วยความรักโรแมนติกจริงๆ เดี๋ยวเราไปกันต่อเลยค่ะ เอาละเดี๋ยวเรามา clarify ที่ Tarot Card กันนะ โอเค Energy โดยรวมอาจจะเป็นชาวธาตุดินนะคะ อืม และชาวธาตุลมหรือชาวราศีตุล เอาละค่ะ โอเค Four of Wands ตรงกับหัวข้อคลิปทีเดียว คุณได้พบเจอ soulmate ที่แท้จริงแน่ๆนะคะ พบเจอผ่านทางโซเชียลมีเดีย เว็บเดท การสื่อสาร การออนไลน์ต่างๆทั้งหมดนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้เจอเขาหรือเธอคนนี้ผ่านทุกหนทาง แต่ให้ make sure ว่าไม่ใช่สแกมเมอร์ แล้วถ้าเจอใครที่จิตใจดีมีเมตตากับคุณอ่อนโยนกับคุณซะเหลือเกินนะคะ ก็ลองศึกษาดูใจได้เลยนะ บางท่านโดดเด่นก็คือว่าอาจจะเป็นใครบางคนที่รักกันมากแล้วหวนคืนกลับมาปรับความเข้าใจ แล้วก็มาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ เริ่มต้นความรักความสัมพันธ์แบบเป็นรักครั้งใหม่กันใหม่นะคะ จนกระทั่งสามารถพัฒนานะคะ กลายเป็นคู่ชีวิตหรือเป็นคู่รักที่มีความมั่นคง คู่สามีภรรยา justice ขึ้นจะมีการกลับมาปประนีประนอมกลับมารักกันอย่างเดิม เพราะเขาหรือเธอคนนั้นเป็น soulmate กลับมาหนนี้จะเป็น new karma relationship กลับมาหนนี้จะเป็นรักที่อบอุ่นสบายใจนะคะ ถ้ามันยังกระท่อนกระแท่นยังเหนื่อยใจยังเข็นอยู่แล้วยังไม่มีความซื่อสัตย์แบบนั้นไม่ใช่ค่ะ อย่าแล้วอย่าเลยแล้วมารอจดทะเบียนแต่งงานกับคนใหม่ โอเคนะ จะได้ไม่พิมพ์ Vampire Energy อ่ะทีนี้มาถึงเคสที่ไม่มีใครไม่มีใครโสดโสดโสดจริงๆนะคะ คุณจะได้เจอใครบางคนที่คุณต้องการ ใครบางคนที่คุณเฝ้าฝันถึง คุณฝันถึงอะไรบ้างล่ะ คุณฝันถึงรักที่ดี คุณฝันถึงคนที่เขารักเดียวใจเดียว ฝันถึงใครบางคนที่ในสายตาเขาจะมีแต่คนคนเดียวเท่านั้น ฝันถึงใครบางคนที่เขาต้องการให้คุณเป็นสามีและภรรยาของเขาในอนาคต และเขาหรือเธอคนนี้ทำความฝันให้เป็นจริงใครบางคนที่จะดันด้นข้ามน้ำข้ามทะเลมาหาคุณ ไม่ว่าจะอยู่กันไกลแสนไกล จะไม่มีคำว่ามะเป็นไปไม่ได้ จากรักแท้ โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง <laughs> จะไม่มีคำว่าเป็นไปไม่ได้ จากใครคนนั้นที่เขารักคุณนะ ดังนั้นสังเกตง่ายๆคู่ของคุณเขาจะชัดเจน อยู่ห่างไกลกันไม่เป็นไรผมหรือฉันนะคะ บินข้ามน้ำข้ามทะเลไปมาหาสู่กันเป็นลักษณะนี้การออกเดทการเดินทางนะคะ จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาพัฒนายิ่งขึ้น Energy นะคะ ออกมาตรงนี้ว่าเป็น King of Cups นั่นหมายความว่าคุณจะได้พบเจอสายละมุน โรแมนติกอ่อนโยนจริงใจแน่ๆ แล้วก็มีเกณฑ์จะได้จดทะเบียนสมรสหรือแต่งงานกันในที่สุดถ้าได้เจอคนคนนี้นะคะ เพราะเขาคาดหวังเรื่องการแต่งงานการสร้างครอบครัวคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เคยผ่านการหย่าร้างมาก่อน หรือตัวคุณผ่านการหย่าร้างมาก่อนนะคะ แต่มีเกณฑ์การเดินทาง บางท่านถ้าได้เจอแล้วอาจจะพูดคุยและความสัมพันธ์มันไปไปที่ทางที่ดี มันมีเรื่องเข้ามาท้าทายตลอด แต่สุดท้ายมันจะกลับกลายเป็นพัฒนาการดีมากยิ่งขึ้น รักกันเข้าอกเข้าใจมากยิ่งขึ้น มีเกณฑ์การเดินทางเกิดขึ้นแน่ๆล่ะ มีเกณฑ์การออกเดทเร็วๆนี้นับจากครั้งนี้คลิปนี้นะคะ สองเดือนขึ้นไปบวกลบ มีเกณฑ์ว่าเขาหรือเธอจะเดินทางมาหาคุณถ้าอยู่ไกลกันนะจ๊ะ หรือตัวคุณมีเกณฑ์ว่าเขาจะ offer เดินทางไปหาเขาที่ประเทศที่เขาอยู่ก็เป็นไปได้นะคะ ดังนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมด ทุกสิ่งทุกอย่างจะเหมือนการเริ่มต้นใหม่หมด เมื่อเวลาที่คุณทั้งคู่ได้เจอกัน คุณจะมีกิจกรรมร่วมกันเยอะแยะมากมาย เป็นความต่าง แต่ว่าเขาจะทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจและสามารถฟันฝ่าไปได้จนถึงวันนั้นที่คุณทั้งคู่รอคอยนั่นเองนะคะ คุณคนนี้อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนชาวธาตุดินและชาวราศีตุลเป็นคนที่รักสุขภาพนะคะ บุคลิกลักษณะสะอาดสะอ้านทีเดียวถึงจะเป็นคนที่ดูมีหนวดมีเคราแต่บอกเลยว่าดูเซ็กซี่นะ ไม่ได้ดูสกปรกนะ ประมาณนี้ ถ้าคุณผู้ชายคุณจะเจอคุณผู้หญิงที่แต่งตัวดูดีดูคลาสสิกสไตล์นะ แต่งตัวแล้วดูเป็นผู้ดีจังเลยอะไรประมาณนี้ เป็นคนที่พร้อมที่จะทุ่มเทในความสัมพันธ์นะ เรียกได้ว่า offer love นะคะและ The Sun นั่นหมายความว่าอยู่ไกลกันพอสมควรสำหรับบางท่านนะคะ อย่างที่ผู้อ่านบอกอายุอาจจะไล่เลี่ยกันนะคะ หรือเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ หรืออาจจะสับกันก็ได้แต่ energy ออกมาบอกว่าเขาอาจจะอายุน้อยกว่าคุณ แล้วก็เป็นคนที่ทุ่มเทในความรักความสัมพันธ์แบบสุดๆทีเดียว เพื่อต้องการจะตามหารักแท้ของเขา เพื่อที่จะมีรักแท้ของเขาไว้ในชีวิต แล้วก็คาดหวังในเรื่องของการแต่งงานค่อนข้างสูงเลยนะ เพราะ energy หลักเขาออกมาเนี่ยมันเป็น Four of Wands นะคะ นั่นหมายความว่าการแต่งงานการสร้างครอบครัวมันมันมันอยู่ในหัวของเขามันอยู่ในความรู้สึกของเขา ดังนั้น สิ่งที่เขามองหาคือคู่ชีวิตละ ไม่ใช่แค่คนคุยสนุกๆไปวันๆ ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกว่าชอบมาก ดังนั้นอ่ะเพื่อให้ทุกท่านได้พบเจอและประสบความสำเร็จเร็ว พิมพ์ใต้คลิปไปเลยนะ ว่านะคะ คุณได้พบเจอ soulmate ของคุณแล้วณตอนนี้ หรือพิมพ์สเปค soulmate ของคุณไว้เลย ได้ทั้งคุณผู้ชายผู้หญิง ต้องไม่มีคำว่าไม่ ถ้าไม่ชอบคนไม่สูบบุหรี่ใช่ไหมจ๊ะ ให้พิมพ์ว่ารักสุขภาพ ถ้าไม่ชอบคนไม่เจ้าชู้ อย่าพิมพ์ว่าไม่เจ้าชู้ ให้พิมพ์ว่าซื่อสัตย์จงรักภักดีนะ ถ้าชอบคนที่ทุ่มเทในความสัมพันธ์นะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงอื่นๆมากมายล่ะ ก็ให้พิมพ์คำว่าสายเปย์นะคะ <laughs> พิมพ์ไปให้ห้าข้อไม่ต้องเยอะนะ จัดมาเน้นๆ แล้วก็เดี๋ยวพวกเราจะช่วยกันอ่านนะคะ เพื่อเหมือนกับเป็นการภาวนาร่วมกันให้ทุกท่านประสบความสำเร็จ ถ้าใครบอกดูหลายคลิปแล้วไม่เจอดูต่อไปสะกดจิตต่อไปคุณได้เจอแน่ อย่าท้ออย่าหวั่นไหวนะคะ คนที่ยากกว่าคุณเคสยากกว่าคุณมีเยอะ แต่เขาได้เจอได้สมหวังดังนั้น มันจะคุ้มค่าสำหรับการรอคอย เอาล่ะเดี๋ยวเรามาขอคำแนะนำ ขอคำแนะนำจาก Universe กันหน่อยจ้ะ เอาละคำแนะนำออกมาบอกว่า bring love into the situation ค่ะ อย่างที่ป่านบอกคุณต้องการอะไร คุณส่งมอบสิ่งนั้นไปให้จักรวาล คุณต้องการรักแท้ จงรู้สึกถึงรักแท้เดี๋ยวนี้ รักแท้ในความหมายของคุณมีอะไรบ้าง คิดถึงนึกถึงฟิน อิ่มใจและจงมีความสุข หยุดพูดอะไรที่มันแย่ๆกับตัวคุณเอง คุณพูดออกมาก่อน คุณพิมพ์ออกมาก่อน คุณเห็นก่อน เท่ากับคุณสะกดจิต คุณสะกดชะตาคุณตัวคุณเองไม่ให้สำเร็จนะ เอาล่ะ Energy ออกมาบอกว่าให้มองดูภาพรวมนะคะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า แหมราศีตุลก็จ่อเพียบเลย เอาล่ะ สิ่งที่ยิ่งใหญ่ในวันข้างหน้า การแต่งงาน ความรัก รอยยิ้ม ความสุข การสร้างครอบครัว บ้านที่อบอุ่นนะคะ อยู่ด้วยกันแล้วส่งเสริมบารมีด้านการงานการเงิน นี่คือสิ่งที่คุณต้องการใช่ไหม คิดถึงแต่สิ่งนี้ มีเรดาร์ มีเป้าหมายใต้คลิปพร้อมแล้ว คุณจะจับทางถูกในการตัดสินใจเลือกคน เรดาร์ของคุณจะตัดคนที่ไม่ใช่ออกและจะดึงดูดคนที่ใช่เข้ามาในทุกๆหนทาง ใครที่อยู่เว็บเดทไม่ได้สักระยะ สี่ เดือนขึ้นไป คุณอาจจะได้พบเจอคนที่ใช่ในเร็วๆนี้ ก็อย่าท้อ ถ้าอยู่เว็บนี้แล้วไม่โอเค เปลี่ยนเว็บใหม่คู่คุณก็อาจจะอยู่เว็บอื่นก็ได้นะ <laughs> นะคะ นิดนึง อ่ะ ที่รัก ขอข้อความจาก Universe อีกหน่อยว่ามีอะไรอยากที่จะบอกคุณ โอ้ Energy มาเป็นคู่อีกแล้ว สิ่งที่ Universe สิ่งศักดิ์สิทธิ์ นางฟ้า พระเจ้า นะคะ พุทธคุณนะคะ ที่คอยปกป้องดูแลคุ้มครอง กำลังจะบอกคุณว่า happiness ค่ะ คุณกำลังจะได้พบกับความรัก ความสุข ในชีวิตในแบบที่คุณคู่ควร พวกท่านรับฟังคำภาวนาคุณอยู่เสมอ ภาวนาด้วยน้ำตาไม่สำเร็จ บางท่านภาวนาด้วยรอยยิ้มบ้างนะคะ สูญเสียไปมากกว่าความรู้สึกทุกข์ใจ ให้ใช้วิธีให้ความสุขบ้าง คุณจะได้รับความสุขกลับมาแบบ Infinity Stand Still เข้มแข็งหนักแน่นมั่นคง ยืนหยัดในเป้าหมายของคุณไว้ และอย่าไปฟังคำพูดคนรอบข้างว่า โอ๊ย ไอ้หน่วยมีจริง ไอ้นี่ไม่มีจริง รักออนไลน์มีหลายๆคู่สำเร็จมาแล้ว รักจากโชคชะตาก็มีให้เห็นเยอะแยะ กดเข้าไปดูในคลิปต่างๆที่เขาประสบความสำเร็จ แล้วคุณจะรู้เลยว่ามันไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะจ๊ะ เอาละค่ะ ขอข้อความจากความรักสำหรับคุณ โอเค there is a stream of love supporting my dreams นี่เป็นข้อความเร่งด่วนข้อความส่งต่อจากความรักถึงทุกท่านที่พบคลิปนี้นะคะว่า คุณนะคะจะได้รับการ support ความรักความฝันของคุณอย่างเต็มที่ผ่านทางคู่แท้ของคุณ และคู่แท้ของคุณก็อยากจะบอกว่าตัวคุณเองก็เป็นความรักที่คอย support และเติมเต็มเขาอยู่เสมอ เขาจะสื่อสารได้ถึงคุณ และเขาจะสามารถพบเจอคุณได้ในไม่ช้าไม่นานเกินรอนะคะ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเยียวยา การดูแลรักษาจิตใจรักษาสุขภาพรักษาตัวคุณเป็นสิ่งสำคัญค่ะ ดูแลตัวคุณเองให้ดี ส่งมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองในทุกๆหนทาง สุขภาพที่ดี เสื้อผ้าหน้าผมที่ดี ไม่ต้องแพงแต่ดีนะคะ และคลีนนะคะ เสื้อผ้าหน้าผม เทรนการแต่งหน้าแต่งตัวแต่งสไตล์นะคะ เราอยู่กับแบบเดิมๆ เสพคุ้นกับแบบเดิมๆมาได้สักระยะเนาะ เหมือนเวลาเราทำข้อสอบ เราก็รู้อยู่ทำแบบนี้เราไม่ผ่านการทดสอบหรือไม่ผ่านข้อสอบ ติวใหม่ อ่านหนังสือใหม่ สร้างแรงบันดาลใจใหม่ เปลี่ยน mindset ใหม่ ผู้อ่านรับรองว่าทันทีที่คุณตัดสินใจเปลี่ยน soulmate ที่สุดยอดของคุณก็เข้ามาสู่ชีวิตคุณในทันที มันง่ายขนาดนั้นเลย ผู้อ่านสัญญา แล้ววันหนึ่งคุณอาจจะพิมพ์มาบอกเหมือนทุกๆท่านที่พิมพ์เข้ามาฝากพี่แอดมินไว้ก็ได้ว่า โอ้ย ทุกวันนี้เลือกไม่ถูกเลยค่ะอาจารย์ซัน ขอให้คุณเป็นหนึ่งในนั้นด้วย อย่าหมดหวัง อย่าสิ้นหวัง เพราะความหวังมันคือเมล็ดพันธุ์ในจิตใจของคุณนะคะ ด้วยรักจากใจผู้อ่านค่ะ ซัน Sun Moonlight Love Reading